บัวขาวแจงยังไม่ตอบรับมวยวันลั่นช่วยกันสู้โควิดก่อนบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังแจงยังไม่ตอบรับมวยวันเพราะตอนนี้ขอช่วยกันสู้โควิด -19 ก่อนเมื่อวันที่ 8 เมษายนบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กบัญชาเมฆยิมชี้แจงข่าวที่ถูกพาดพิงจากสื่อที่ออกข่าวมาว่าบัวขาวเงียบกริบไม่ตอบรับหลังชวนต่อยศึกวันนั้นทางแอดมินให้ความเห็นว่าการที่มีการ challenge บัวขาวให้ลงศึกวันนั้นคิดว่าเป็นเรื่องดีที่จะให้โปรโมเตอร์ได้คุยกันว่าจะตกลงกันอย่างไรให้เป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เพราะบัวขาวเป็นนักมวยและสิ่งที่สำคัญตอนนี้โลกเรามีโรคระบาดโควิด -19 อยู่น่าจะยังไม่เหมาะสมในช่วงนี้ทางเราหากิจกรรมเกษตรพอเพียงและอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหลังจากพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วค่อยว่ากันใหม่พอหลังจากนั้นก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยทุกคนเห็นด้วยเพราะชั่วโมงนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตไปเสียก่อน ข่าวที่ 2 วงการมวยญี่ปุ่นเลื่อนจัดรอบที่ 4 กระทบถึงนักมวยไทยเพียบนักมวยไทยขาดรายได้เข้าประเทศเมื่อวงการมวยญี่ปุ่นประกาศเลื่อนอนุญาตจัดการแข่งขันชกมวยออกไปอีกคำรบที่ 4 โจ โคอิซุมิคนดังวงการมวยซามูไรรายงานข่าวจาก JBC และ JPBA สององค์กรมวยใหญ่ของญี่ปุ่นตัดสินใจแถลงเลื่อนการอนุญาตจัดการแข่งขันชกมวยในประเทศออกไปอีกเป็นครั้งที่ 4 โดยล่าสุดกำหนดห้ามชกถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยคณะกรรมาธิการกีฬาญี่ปุ่นหรือ JBC และสมาคมมวยญี่ปุ่น JPBA ร่วมกันแถลงอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาถึงความคืบหน้านโยบายการยกเลิกการจัดการแข่งขันชกมวยภายในประเทศญี่ปุ่นต้องขยายระยะเวลาออกไปจากเดิมอีก 15 วันหลังรัฐบาลประกาศสภาวะฉุกเฉินอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกซึ่งก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นประกาศยกเลิกห้ามจัดการแข่งขันชกมวยในประเทศมาแล้ว 3 ครั้งจาก 1-30 มีนาคมและขยายเป็น 12 เมษายนถึง 30 เมษายนกระทั่งล่าสุดยืดระยะเวลาออกไปอีก 15 พฤษภาคมศกนี้ซึ่งมาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบถึงนักมวยไทยหลายรายที่มีคิวจะเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นอีกด้วยอาทิศรีสะเกษ 2 เพชรโกศลกรีนซึดายิมนักมวยไทยที่ญี่ปุ่นสนับสนุนหรือแม้กระทั่งโปรโมเตอร์มวยไทยอย่างไกโจเคณัฐพงษ์นาคศิลป์โปรโมเตอร์มวยไทยและคนไทยคนแรกที่ได้รับอนุญาตจัดมวยไทยที่เวทีมวยโคราคุเอ็นฮอในโตเกียวอย่างเป็นทางการก็จำเป็นต้องยกเลิกจัดการแข่งขันอย่างน่าเสียดายก่อนหน้านี้ยังไม่รวมถึงนักมวยไทยและสากลอาชีพที่ได้รับการติดต่อให้ไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำในแต่ละเดือนอีกด้วยนั่นเอง ข่าวที่ 3 ไอยาน่า เมเวเทอร์ ลูกสาววัย 19 ปีของฟลอยด์ เมเวเทอร์ จูเนียร์ อดีตแชมป์โลกหลายรุ่นคนดังชาวอเมริกันต้องขึ้นศาลเมื่อวันจันทร์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยเธอถูกตำรวจรวบตัวเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว หลังจากก่อเหตุแทงหญิงสาววัย 25 ปีรายหนึ่งที่เธอไปพบว่าอยู่ในบ้านของ NBA ยังบอยแรปเตอร์หนุ่มวัย 20 ปี ที่รายงานข่าวว่าเป็นคู่มั่นหมายกับเธอทำให้ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงและทะเลาะกัน จนเข้าไปในห้องครัว ก่อนที่สาวน้อยจะได้จังหวะคว้ามีดสองเล่มมาป้องกันตัว ก่อนที่จะแทงเข้าที่แขนของคู่กรณีหลายแผล ซึ่งในเวลาต่อมาหญิงสาวรายดังกล่าวก็ได้ถูกนำส่งโรงพยาบาล และมีอาการปลอดภัยแล้ว รายงานข่าวระบุว่าไอยาน่าได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว โดยจำนวนเงิน 30,000 ดอลลาร์ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ยังไม่ทราบแน่ชัดนั่นเอง